ฤๅษีหาญเช้านี้ วันนี้ทานสาย ผมตื่นออกจากบ้าน ผมก็จะมาทานโจ๊กคุณหนุ่ย คือมันต้องเติมพลังก่อนไปตีกอล์ฟตัดไฮนะ ที่จริงผมมาสายนะ แล้วมันแดดจะร้อน แต่ไม่เป็นไร ขอให้ถูกแดดถูกลมบ้าง นี่ร้านโจ๊กคุณหนุ่ยนะ คุณหนุ่ยก็ขายโจ๊ก ข้าวเปียกเส้น ไข่ลวก น้ำชา กาแฟ ขนมปัง โอ้ มีปาท่องโก๋นำบ่ โอ้ แล้วก็มีขนมหลากหลาย ร้านน่านั่งนะ ร้านคุณหนุ่ยนะ กี่ปีแล้วพี่หนุ่ยเปิดมาเนี่ย 36 ปี ถ้ามันเจ๊ง ถ้ามันบ่แซ่บนะ มันเจ๊งแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้มัน 36 ปีพุ้นใด ผมมาบรรจุครู ผมก็มากินนี่แหละครับ นี่ ร้านนี่น่านั่ง เปิดแอร์พร้อมก็ได้ได้ แต่ว่าผมไม่ชอบแอร์ เออ เอา คือมีร้านบุญกอง โอ้ ร้านแม่ ขายหยังบุญกองนี่ โอ้ สมพอพี่ออสลาวจั่งเว้าเนาะ มันอยู่ไสร้านโจ๊ก กูเห็นแต่ร้านลาบร้านก้อยแล้ว <laughs> โอ้ คู่แข่งกับอันมิตรอุปถัมภ์ มิตรอุปถัมภ์อาหารไทย บุญกองขายลาบก้อยต้ม โอ้ ตำนานตัวนี่ สกลนคร ร้านประวัติศาสตร์ของร้านต้องร้านบุญกอง ร้านลาบก้อยต้มแห่งแรกของสกลนคร วันนี้ผมก็บ่ได้กินลาบก้อยต้มดอกว่า ผมก็มากินโจ๊กกินหยังไปนี่แหละ โอ้ พิลึกแล้ว ผมชอบมานั่งโต๊ะนี่แหละพี่น้อง นั่งโต๊ะข้างนอกนะ ทำไมผมต้องมานั่งข้างนอก เพราะว่ามันอากาศดี แล้วก็ผมก็สมมุติว่าอันนี้มันเป็นเมืองฝรั่งเศสบ่ หรือเมืองนอก ผมก็นั่งเบิ่งคนขับรถผ่านไปผ่านมา เดสี่แยกอะนะ มิตรอุปถัมภ์นะ ผมก็ไปกินประจำ แล้วก็นี่ ร้านนี่ ซาลาเปาเด้อนี่นะ เจ้าแรก ปาท่องโก๋เจ้าแรกของสกลนครนี่ อันนั้นหมดแล้วอันนะ บ๊ะจ่างก็มีได้ บ๊ะจ่างทางแข้งทางขา แซ่บที่สุด เดี๋ยววันนี้มาดูว่าผมจะกินอะไร ว้าว วันนี้ออเดอร์ผมก็คือโจ๊ก แล้วก็ไข่ลวกนะ ยังจะมีอย่างอื่นตามมาอยู่เลยนี่นะ แค่ได้กินแล้วพุ้นได้ชั่วโมงหนึ่งพุ้นได้พี่น้องเอ้ย มันกินข้าวบ่ หรือว่านั่งสวดมนต์บ่เขาว่า <laughs> มันไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน มากินข้าว